ไปมา
เหมือนว่าผมจะเจอแล้วนะครับ
เพื่อน เพื่อนเราคิดถึงเราคิดถึงเราไหม เราคิดถึงเธอมาก
อ้าว นี่เพื่อนใช่ไหม
ใช่
สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งครับ วันนี้ ผม มาหากุมารนะครับ ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลย ยังไม่ได้เอาน้ำแดงมาฝาก คิดว่า มาหาวันนี้อีกวันหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยต้องกลับไป บ้านวันนี้แต่ผมจะไปหากุมารก่อนก็เลยคิดว่า จะไปคุยอะไรนิดหน่อยก่อนนะครับ ว่ายังสบายดีไหม ก็นะ เผื่อว่า ผมเนี่ยจะได้สนิทกับเขาด้วย เพราะว่า เป็นคนรู้จักของกิจนะครับ ผมก็ต้องตีสนิทด้วยนะครับ การที่ คนดีเนี่ยผมชอบนะครับทำไม ผมเนี่ยอยากรู้จักเขา เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราเนี่ยไปเยี่ยมหากันก่อน เพราะว่าผมก็จะรีบไปแล้ว ฝากทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปเลยดีกว่าครับ ครับ ผมเนี่ย เดินมาไกลมากแล้วนะ เดี๋ยว สักประมาณอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็ถึงกันแล้ว ก็ก่อนกลับนะครับ ทักทายเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ผมกลับไม่ทัน ผมก็เลยอาศัยนอนป่าก่อน หวังว่า กุมารเนี่ยยังอยู่นะครับ กลัวว่าจะไปเดินเล่น แต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยไม่เป็นไร ผมเนี่ย ชอบมากเลยนะครับ เข้าป่าเนี่ยได้ยินเสียงนก ผมชอบเสียงนกจริงๆเลย ยิ่งเวลาที่เรานอนนะ มีเสียงนก เสียงน้ำเนี่ย ผมบอกเลย หลับไม่ตื่นนะครับ เพลินหูไปเลย ผมหวังว่า จะยังทันอยู่นะครับ กุมารเนี่ยก็คงยังไม่ออกไปไหนหรอกมั้ง เอ้าเจอพอดีเลยพูดไม่ทันขาดคำ กุมารไปไหนล่ะ
ฉันนั่งเล่นตรงนี้เอง
มานั่งเล่นเนี่ย จะไปไหนต่ออีกหรือเปล่า
จะไปหาเพื่อน
เอ้าไหนบอกว่าไม่มีเพื่อน สรุปเนี่ยมีหรือไม่มี
มี
แล้วมีกี่คน
หนึ่ง
เอาเป็นว่า กุมารเนี่ยจะไปตอนไหนเหรอ
ตอนนี้
ลุงไพเนี่ยขอ อนุญาต ไปด้วยคนไหนไหม
ได้
งั้นก็ดีเลย แล้วมาตรงนี้เนี่ยนานหรือยัง
มาแล้ว
เอาเป็นว่า เดี๋ยวลุงไพเนี่ย ขอ เดินทางไปด้วยแล้วกัน อยากจะเห็นเพื่อน เอาแล้วเพื่อนเนี่ย เท่าๆกับกุมารเลยไหม
ไม่เท่า
ตัวสูงกว่าเหรอ
เตี้ยกว่า
แล้วผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
เอา เอ็งเนี่ยไม่เบานี่หว่ามีเพื่อนผู้หญิงด้วย ไม่ใช่เล่นๆเลย เอาเป็นว่า จะไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาล่ะไป เดี๋ยวเราเนี่ยไปดีกว่านะ เอาล่ะไป
แล้วหนูยังไม่รู้ว่ายังยังยังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
อันนี้ ลุงไพเนี่ยขอโทษนะแต่ว่า พูดเนี่ยพูดกับลุงไพดังๆหน่อยได้ไหม
ได้
คือลุงไพเนี่ยไม่ค่อยได้ยิน
ต้นหนูอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ
อะไรนะ
ต้นหนูอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้านู่น
ใช่ ต้องเดิน ไปอีกไกลต้องเลยแหละ
แล้วเพื่อนของกุมารเนี่ย เป็นคนยังไงเหรอ
เดี๋ยวก็รู้
เดินช้าๆหน่อย
โอเค เร็ว
ต้องระวัง เวลาเองเดินเนี่ยไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวกัน
มองซ้ายมองขวาดีๆล่ะ
เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
ลุงเนี่ยเป็นห่วงเอง
เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วแหละ
รอก่อน เดี๋ยวลุงเนี่ยตัดไม้ออกให้ เหมือนว่าไม้เนี่ยจะเยอะ จริงๆเลย แล้ว
เราจะรอ
เพื่อนของกุมารเนี่ย เป็นกุมารเหมือนกันไหมหรือว่าเป็นใครมาจากไหน
ไม่ใช่กุมารเหมือนกัน
แล้วเป็นอะไรล่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วปกติเนี่ยกุมารเรียกว่ายังไง เรียกว่ายังไงล่ะ
ธิดาน้อย
โอ้ เป็นคนจากไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เหรอ
รู้เมืองบาดาล
โอ้ เป็นคนในเมืองบาดาล แล้ว ธิดาน้อยเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นชื่อ เออ องค์หญิงไหม
ใช่
น่าจะเป็นองค์หญิงน้อยนะครับ โอ้เหมือนผมเนี่ย จะเจออะไรข้างหน้าสีขาวๆแล้ว
นี่ไง
เหมือนว่าผมจะเจอแล้วนะครับ
เพื่อน เพื่อนเราไม่ถึงเราคิดถึงเราไหม
เราคิดถึงเธอมาก
อ้าว นี่เพื่อนใช่ไหม
ใช่
โอ้ เอาละกุมาร เดี๋ยวกลัวว่าเพื่อนของกุมารเนี่ย จะกลัวลุงไพนะเอาเป็นว่าแนะนำลุงไพให้รู้จักก่อน
เพื่อนคนที่อยู่ข้างหลัง ผมอ่ะ คือลุงไพ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วคนนั้นมาจากไหนเหรอ
คนนั้นมาจากป่าแหละ
แล้วมากับใครเนี่ย
มากับ กับเพื่อนกู
แม่สองคนเหรอ
เออมาแค่สองคน
จะมาไกลไหม
ไกลอยู่นิดนึง คนนี้คือชื่อว่าลุงไพคนนี้มามากับ กับเพื่อนนะชื่อลุงไพแต่อันนี้พี่กินไม่ได้ถ่ายแล้วพี่กินให้ให้ลุงไพมาถ่ายแทน
พี่กินไม่มาแล้วเหรอ
พี่กินไม่ พี่กินไม่อยู่แล้ว
แล้วคนนี้คือใครอ่ะ ลุงไพไม่มาเหรอ
ผมนี่แหละครับลุงไพ
แล้วแล้วคนนี้มาจากไหนอ่ะ
มาจากป่าแรก
มากับใคร
มากับลุงไพ
เดี๋ยวผมเนี่ยให้ กุมารเนี่ยแนะนำตัวให้กับผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนของกุมารเนี่ยจะกลัวผมอีก
อันนี้คือลุงไพมาจากป่าแค่ลุงไพมา
ลุงไพมาจากป่าเหรอ
เออแค่
ทำไมกินไม่มา
กินให้ลุงไพมาไทยแทน กินไหมวะ
กินเป็นอะไร
ไม่รู้ กิน มีมีธุระ
กินไม่มาเหรอ
ใช่
กินเป็นอะไร
พี่กินมีธุระ
เดี๋ยวให้ ทั้งสองคนเนี่ยคุยกันดีกว่านะครับ
พี่จะไม่ได้มาพี่จะมีธุระ ต้องไปทำงาน เลยเลยพี่กีก็สั่งให้ลุงไพมา มา ให้คิดแทน
บ้านลุงไพอยู่ไหน
ก็ไม่รู้ ว่าอยู่ไหน
แล้วที่มากับใคร ที่มากับลุงไพเหรอ
ใช่
ทำไมมากันสองคนอ่ะ
ไม่มีเพื่อนมาเลยจะให้ลุงไพมาแทน
แล้วคนนั้นคือใครอ่ะ
เลงมา ที่ไหน
เดินมาตรงป่า เดินมาคนเดียว เดินมาคนเดียว
อันนี้นั่งรออยู่ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ อันนี้เล่นอยู่กับใครบ้าง
อยู่คนเดียว
แล้วแล้วมีใครเดินมาด้วยเหรอ
ไม่มีใครเดินมา
เดินมาคนเดียวใช่เปล่า
ใช่
แล้วเดินมาของใครล่ะ
เดินทางมาทางป่า ทางวัด
เดินมาทางไหน อ๋อ เดินมาคนเดียวเหรอ
ใช่
ไม่กลัวอะไรเลย
ไม่กลัว
ไม่มีเพื่อนมาเลยก็ต้องเดินมาใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวนี้จะรออยู่ตรงนั้น จะได้หาจะได้ไปหา
ผมเนี่ย ดูทั้งสองคนเล่นกันเนี่ย ก็มีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่รบกวน เพราะว่าเขาก็เล่นกัน
ถ้ามีคนจะต่อยเธอ เดอเดอเดอกุมารช่วยเอง อืม
กุมารชื่อจัง กุมารเก่งจัง กุมารเก่งจัง
อันนี้สองอันนี้ต่อยต่อยต่อย
กุมารเก่งจังกุมารเก่งจัง
อันนี้เตะอันนี้
กุมารเก่งจัง
เตะหัว
กุมารเก่งจัง
อันนี้ ศอก อันนี้ต่อยต่อยต่อย
กุมารเก่งจัง
ต่อยรัวๆอันนี้
กุมารเก่งจัง
ศอก อันนี้ แล้วก็ นี่ซอกหัว นี่ซอยมือ นี่ซอยมือ นี่ซอยท้อง
กุมารเก่งจัง
นี่ อันนี้ซอกอันนี้เตะ
กุมารเก่งจัง
อันนี้คือศอก ขาอันนี้คือศอกมือ
กุมารเก่ง
ตอนนี้ก็ตอนอย่างนี้ ทีนี้ก็ซับไปเลย
กุมารเก่งจัง
ไปเรือๆ อันนี้คือศอกนี้ค่อยค่อยค่อยเรือๆนี่ศอกท้อง
กุมารเก่งจัง
นี่ศอกท้อง นี่เตะหัว ตอนนี้คือ นี่ศอกท้อง
กุมารเก่งจัง กุมารเก่ง
ศอกมัน
เราจะกลับมา
โอเค เราศอก
กลับมา
ไว้
อ้าว
ที่เรียกอะไร
กุมาร รู้จักบ้านของเพื่อนด้วยเหรอ
รู้
เอาเป็นว่าเดินทางดีๆนะ
โอเค
เดี๋ยวลุงไพเนี่ย ขอเดินทางกลับก่อนแล้วกัน เอาล่ะผมก็ต้องกลับแล้ว ทั้งสองคนเนี่ย ก็เดินกลับบ้านนะครับ ผมเนี่ย ก็กลับทางของผม เดินทางดีๆนะครับ เหมือนว่า ผมคิดว่ากิจเนี่ยจะสอนให้กับกุมารแน่เลย พูดจนติดปาก เอาล่ะเดินทางกลับดีๆ ผมก็เป็นห่วงนะครับแต่ว่า ผมว่าไม่น่าเป็นไร น่าจะพอไปกันได้อยู่ เอาล่ะ ทั้งสองคนเนี่ยก็ไปกันแล้ว ผมเนี่ยก็กลับ ทางของผม ก็มานั่งดูเด็กๆเล่นกันนะครับ ผมดูเนี่ยก็นึกถึงลูกผม ลูกผมเนี่ยเขา ผมไม่เคยเห็นเขาเล่นกับเพื่อนนะครับ เพราะปกติเนี่ย เพื่อนเขาเนี่ยไม่มาหาที่บ้าน เนื่องจากว่าครอบครัวเราก็ยากจน อาจจะเป็นเพราะว่า เพื่อนเนี่ยไม่อยากคบก็ได้นะ แต่ผมเนี่ย แต่ผมเนี่ยจะพยายาม ดูแลลูกให้ถึงที่สุด ยิ่งดูพวกเขาสองคนเนี่ยยิ่งคิดถึงลูกสาวผม อยากให้ลูกสาวเนี่ย มีเพื่อนแบบกับเขาบ้าง ผมเนี่ยไม่เคยเห็น ลูกสาวเนี่ย คุยเล่นกับเพื่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากเห็นสักครั้ง เอาเป็นว่า เดี๋ยวกลับก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะฝากกิจเขาเนี่ยซื้อน้ำแดงมาให้ กุมารเนี่ยสักขวดหนึ่ง เพื่อว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยผมจะขึ้นมา เพราะว่าผมก็ยังไม่มีนะครับเงินเนี่ย คนดูผมก็น้อย ผมก็เลย ยังไม่ค่อยมี เดี๋ยว เดินกลับไปก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยค่อยมากันอีกรอบ น่าจะถึงประมาณ อีกสัก ผมกลับเนี่ยก็น่าจะใช้ประมาณเวลานะ สองถึงสามชั่วโมง ถ้า ถ้าเอาไปเลยนะครับน่าจะสามชั่วโมงได้ เพราะว่ามันไกลมากเลย